สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้ก็มาพบกับลุงปิ่งทีวีอีกแล้ว มาพบกับหน้ากิจกรรม วงแหวนเวทฮันเตอร์พบไอเทมสุด limited นั่นเอง เราลองมาดูกันทุกคนว่า ตอนนี้มีอยู่ สิบเจ็ด ใบ จะได้อะไรกันบ้าง มีตาอัญเชิญไอเทม มีตาอัญเชิญฮีโร่พิเศษ นาคอสฟอริโนกรอบรูป โอ้โห อะไรเนี่ย อิโซกระ เอฟเฟกต์สังหาร เอฟเฟกต์วาร์ป อีโมจิ โอเลส นาคอส เอนโซ แล้วก็หยิบชิ้นส่วน ฮีโร่ ชิ้นส่วน skin มี rune กล่องสุ่มบัตรเช่า กล่องสุ่มบัตรเช่า skin เอฟเฟกต์วาร์ป แล้วก็อะไร อีโมจิ power อ๋อ มี rune มีบัตร มา ลองมาดูกันซิว่าจะได้อะไรกันบ้างทุกคน ไปที่ห้าใบก่อน อันแรกฟอมอปติเถเถนาอปตโยไป โอ้โห ได้อีหยังนี่ อืมหือลองดูอีกห้าใบอปติเถเถนาได้อีหยัง โอ้โห ของดีไม่ออกเลยเด้อได้แต่อะไรนี่ อีโมจิอะไรนี่ อีกห้าใบไป อปติเถเถนะ โอ้โห ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ กินส่วน skin rune เอฟเฟกต์ค่านี่ โอ้โห หนึ่งใบอ่ะ จะออกอะไรจบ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  rune สามร้อยได้แค่นี้ โอ้โห อีกหนึ่งใบ เอาสุดท้าย ได้อะไร โอ้โห เอฟเฟกต์อะไรกันไม่รู้แล้วเราก็จบคลิปเพียงเท่านี้กันทุกคน ก็ได้อย่างตามที่เห็นไปนะ ยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยทุกคน วันนี้ก็มารีวิววงแหวนเวทฮันเตอร์ให้ดูเพียงเท่านี้นะ ใครได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย